อะไรกันคะเนี่ย กาโร่เต็มเซิร์ฟเลยเหมือนจะเป็นกิจกรรมผสานรูปภาพนะคะ ที่ว่าผสานครบ 5 ครั้งจะได้รูปกาโร่3 วันนะคะ รู้เลยนะคะว่าคนอยากได้กาโร่มากขนาดไหน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับฟ้าอีกแล้วนะคะ กับเกม One Punch Man The Strongest นะคะ ฟ้าห่างหายไปสักพักหนึ่งเลยนะคะ for a while เลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฟ้ามีงานต้องทำนะคะ แล้วก็ติด PUBG ด้วยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าเกมนี้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยที่เข้ามานะคะฟ้าจะพามาดู skill ของเจ้ากาโร่นะคะ ที่เพิ่งเปิดให้สุ่มเลยนะ สำหรับฟ้านะคะ ตอนนี้ก็อธิบายได้เลยว่า อกหักค่ะ อกหัก อกหัก เพราะว่าเก็บตั๋วไม่ทันนะคะ แล้วก็หน้าเซิร์ฟเนี่ยอัปเดตใหม่แล้วนะคะ มันก็จะเหมือนกับเซิร์ฟญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาในเกมแล้วนะคะ กับฟีเจอร์ใหม่นะคะ เป็นธีมของคริสต์มาสนะ หิมะเต็มเลย ฟ้าชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบมืดๆนะ แล้วก็มีหิมะด้วย ก่อนหน้านี้ฟ้าได้อัดคลิปไว้แล้วนะคะ ว่า skill กาโร่เนี่ยมันใช้ยังไงบ้างนะ เดี๋ยวฟ้าจะแปะไว้ให้นะคะ
終わりだ。くたばれ。
ฟ้าอัดตั้งแต่วันแรกที่กาโร่เข้ามาเลยนะคะ แต่ว่าฟ้าลงแค่ใน TikTok นะคะ ไม่ได้ลงใน YouTube นะ แต่วันนี้เนี่ยฟ้าเพิ่งว่างมาทำคลิปนะคะ ก็เลยจะทำให้ทุกคนดูนะคะ ว่า skill เนี่ยของเจ้ากาโร่นะคะ มันจะดีแค่ไหนนะคะ แล้วก็ควรที่จะสุ่มไหมนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จะมาโปรโมท TikTok ตัวเองนิดนึง อันนี้เป็น TikTok ที่ฟ้าใช้สำหรับลงเกมโดยเฉพาะนะคะ ถ้าเล่นอยู่ก็ไปติดตามได้เลยนะ ทุกคนสังเกตไหมคะว่าพลังฟ้าทำไมเหลือน้อย คือฟ้าจัดทีมให้เป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าฟ้ารู้อยู่แล้วว่าฟ้าจะสู้กาโร่คนอื่นไม่ได้นะคะ ฟ้าก็เลยเอาตัวที่ถึกๆเนี่ยมาตั้งไว้นะคะ เพราะฟ้าอยากจะดู skill ulti ของเจ้ากาโร่นะ ฟ้ากลัวอยู่ไม่ถึงไง เพราะว่าฟ้าไม่ได้ แข็งแรงหรือเก่งขนาดนั้นนะคะ ก็อัพไม่สู้เขาค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะมาที่อันดับเลยนะคะ อันนี้นะคะของคนอันดับที่ 3 นะคะ คุณรีมี่นะคะ กาโร่ของเขาเนี่ยอัพไป 3 ดาวแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ที่บวก 4 นะคะ พลังอยู่ที่ 780,000 นะคะ เลเวล 89 โอ้โห เก็บไว้เพื่อจะอัพตัวนี้ตัวเดียวเลยนะ ตรานะคะก็จะเป็นตรานักบวชนะคะ แล้วก็ 2 ดาวของกาโร่เสื้อดำนะ นี่ก็จะเป็นเซตแยกนะคะ เป็นมาเฟียนักโทษต่อสู้แล้วก็อัศวินนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเน้นโจมตีหมดเลยนะยังไงนี่ก็ไม่ใช่เป้าหมายที่ฟ้าจะให้มาโจมตี
แต่ถึง
ลูกของฟ้านะคะ เพราะว่าเขาแข็งแรงเกินไปค่ะ ฟ้าได้ลองมาแล้วนะ อยู่ไม่ถึงแน่ๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอมาดูของคนนี้นะคะ กาโร่ของเขาเนี่ยบวก1นะคะ อัพเป็นเลเวล 49 นะคะ พลังลบอยู่ที่ 590,000 นะคะ แล้วก็เจ้ากาโร่เนี่ยขึ้น 3 ดาวแล้วนะ เขาใส่เซตอัศวินหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเน้นเป็นโจมตีนะคะ มี HP กับความเร็วมาด้วยนะ เดี๋ยวฟ้าจะมาอธิบาย skill 3 อันนี้ให้ฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูที่สถานะกันก่อนค่ะ โจมตีทั้งหมดนะคะ แล้วก็หลายกลุ่มบาดเจ็บนะคะ แล้วก็ตามล่าฮีโร่นะ นี่คือเป็น OP อย่างหนึ่งของกาโร่นะคะ ก็คือตามล่าฮีโร่นะคะ ตามล่ายังไงเนี่ย เดี๋ยวฟ้าจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ ทำไมเสียงแหบอะอันนี้นะคะเป็น skill ทั่วไปนะคะ ก็คือโจมตีธรรมดานะคะ ชื่อของ skill นี้นะคะ ก็เป็นโจมตีมือดาบนะคะ เป้าหมายรายเดี่ยวเนี่ย สร้างพลังโจมตี 120% นะคะ damage 1,468 จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือโหดอยู่เหมือนกันนะ จะมีโอกาส 100% ทำให้เป้าหมายติดผลสาหัสนะคะ เมื่อถูกโจมตีจะเสริม damage โบนัสจากพลังโจมตีให้กับกาโร่ 100% ทำให้เกิดการสูญหายนะคะ ฟ้าไม่เก่งเรื่องอธิบายจริงๆค่ะ แต่ว่าฟ้าจะพาไปดูแบบจะๆเลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะ อาจจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆแบบ summarize นะคะ แต่จะไม่สามารถอธิบายให้มันละเอียดได้กว่านี้แล้ว ฟ้าอธิบายไม่เก่งจริงๆค่ะ อันนี้เป็น skill ulti นะคะ ชื่อ ulti นะคะก็คือปล่อยหมัดนะ โจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้งต่อเป้าหมายทั้งหมดนะคะ สร้าง damage จาก 100% พลังโจมตีบวก 1,468 จุดนะคะ จะมีโอกาส 100% ใช้เป้าหมายสุ่ม 3 คนสาหัส เมื่อถูกโจมตีจะเสริม damage โบนัสจากพลังโจมตีให้กับกาโร่ 100% ทำให้เกิดการสูญหายนะคะ ส่วนนี้ค่ะ skill passive นะคะ อันนี้เป็นอะไรที่ OP มากๆค่ะ มนุษย์ประหลาดนะคะ โอ้โห ใครเป็นคนตั้งชื่อนี้ให้พี่เนี่ย เดี๋ยวตีเลย หลังฝั่งศัตรูเคลื่อนไหว กาโร่มีโอกาส 40% ทำการไล่โจมตีนะคะ โจมตีธรรมดาของ 80% damage จะเกิดเอฟเฟกต์โจมตีแต่ละรอบเกิดมากสุด 3 ครั้งค่ะ เดี๋ยวฟ้าขออธิบายการไล่โจมตีของกาโร่ก่อนนะคะ การไล่โจมตีเนี่ยก็คือกาโร่จะไล่โจมตีแค่เฉพาะฮีโร่เท่านั้นนะคะ คือถ้าฮีโร่ของฝั่งตรงข้ามตีกาโร่ของเรามานะคะ เจ้ากาโร่ของเราเนี่ยก็จะไล่ตีกลับนะคะ แต่ต้องเป็นฮีโร่เท่านั้นนะ หากฮีโร่เคลื่อนไหวจะต้องไล่โจมตีนะคะ เนี่ยค่ะที่ฟ้าหมายถึง การต่อสู้ครั้งแรกทุกสนามนะคะ เมื่อได้รับ damage พิฆาตจะคืนชีพด้วยค่า HP สูงสุดของตน 30% นะคะ เพิ่มค่า HP ถาวรให้กับตัวเอง 8,768 จุดนะคะ โอ้ my god กาโร่เนี่ย OP จริงๆค่ะ ใครที่เปิด skill passive ได้นี่ก็คือดีมากเลยนะคะ เขาใส่การ์ด buff นะคะ เป็นพลังป้องกันนะคะ เพิ่มโจมตีบวก 6 นะ แผ่นนะคะ เขาใส่เป็นแผ่นทารุณเลเวล 4 นะคะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1,250 นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้เขาเนี่ยรุมกระทืบ เอ้ยไม่ใช่ เราจะไปทดลองกาโร่กันเลยนะคะ โอเคค่ะ ฟ้าพร้อมแล้วเพราะว่าฟ้าเอาตัวถึกๆมาไว้แล้วนะ จะรอดถึงตรงนั้นไหมก็ให้ดวงพาไปนะคะ โอ้ทุกคนคะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เท่าไหร่ หลักล้านเลยเหรอ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ฟ้าตาฝาดหรือเปล่าคะ เขาไม่ได้อัพโหดมากขนาดนั้นเลยนะ อัพ3ดาวเอง กาโร่แรงมากอะทุกคน ใครมีอะตอมิกเนี่ย เอามาให้กาโร่ดีกว่าค่ะ คือมันตีแรงกว่ามากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะอัพได้แค่3ดาวกับเลเวล49เนี่ย ก็คือแรงมาก โจมตีหมู่แรงมาก โอ้โห อุ๊ย ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ เดี๋ยวฟ้าจะขอมาลองกาโร่ของคนนี้บ้างนะคะ ก็หวังอีกค่ะว่าจะอยู่ให้ถึงนะคะ คือทุกคน นี่ขนาดเขาอัพแค่2ดาวนะคะ กาโร่ยังตีแรงขนาดนี้เลยอะ ตีหมูแรงมากๆ ของคนนี้นะคะ skill passive น่าจะยังไม่เปิดนะคะ ก็เลยไม่เห็นว่าเขาไล่โจมตีนะ
ฟ้าเริ่มเข้าใจแล้ว คือเขาหมายถึงการไล่โจมตีของกาโร่เนี่ย จะเป็นเฉพาะฮีโร่เท่านั้นนะคะ ที่กาโร่จะไล่โจมตีนะ แต่ถ้าโจมตีธรรมดาเนี่ย ไม่ว่าจะปีศาจหรือฮีโร่เขาก็ตีหมดค่ะถึงอย่างนั้นก็เถอะนะคะ
แต่
ใครที่ยังไม่ได้กาโร่นะคะ หรือว่าเก็บบัตรไม่ทันไม่ต้องเสียใจนะคะ ยังมีฟ้าเป็นเพื่อน <laughs> อ๋อไม่ใช่ สามารถเก็บได้เรื่อยๆนะคะ จะรีมาให้สุ่มใหม่แน่นอนนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าตัวเองจะไม่ได้แน่ๆ2รอบนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ตัวอื่นๆยังมีอยู่นะ มันก็รีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สนับสนุนเกมเท่าที่เราไหวนะคะ ไม่ต้องน้อยใจตัวเองนะ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ บางอย่างฟ้าอาจจะอธิบายให้ไม่ได้นะคะ หรือว่าอธิบายให้ไม่ละเอียดมากพอนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเนี่ย ฟ้าจะเขียนไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ ตามอ่านกันได้เลยนะ แต่ถ้าไม่ได้เขียนเนี่ยก็คือไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะคะที่รู้อะไรมากกว่านี้เกี่ยวกับกาโร่นะคะ
ใครที่
หรือฟ้าพูดอะไรผิดไปนะคะ ก็อยากให้มาช่วยกัน explain ให้ฟ้าด้วยนะคะ ในคอมเมนต์นะ เพราะว่าฟ้าก็ไม่ได้รู้อะไรมากไปกว่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ
เอาทุกคน
อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ฟ้าผัดวันประกันพรุ่งอยู่แล้วค่ะ ฟ้าบอกว่าจะไม่รีวิวเซตอะตอมิกตั้งนานแล้วนะคะ ก็คือยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ฟ้ารัดมาให้ก่อนนะคะ เพราะว่ากาโร่เข้ามาแล้วนะ เมื่อวันไหนเดี๋ยวฟ้าว่างๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะมารีวิวเซตอะตอมิกให้นะคะ จริงๆค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะตอมิกจริงๆแล้วนะคะ ฟ้าจะไม่ผัดอีกแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
ฟ้าต้องลาไปก่อนแล้วจริงๆค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะอ๋อใครที่มีกาโร่อย่าลืมมาอวดกันบ้างนะ บ๊ายบาย